ครับก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นแล้วกันเนาะที่อยู่นอกกระแส
ครับ
แต่เราเห็นแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย โอเคเลยล่ะ
ทรงนี้ใช่เลย
ต้องบอกว่าเห็นเห็นรถรุ่นนี้แล้วหลงรักอีกครั้งเลยไปไปชมกันครับนี่
ใช่ครับ นี่เป็นโตโยต้า
ลาบโฟ
เฮ้ยไม่ใช่
เรียกว่ารุ่นอะไร
ลาโฟลาโฟอ่าใช่ครับ
อะไรนะอ๋อลาโฟเหรออ๋อ
อ่าคันนี้เราได้มีการทำสี
ครับ
อ่าพวกเก็บพวกชายล่างตัวนี้เป็นแบบจุดที่ยากเลยนะ
อืม
เพราะตัวนี้จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นแบบ
นี่นี่เบิกใหม่หรือว่าไง
ทำให้มันเหมือนใหม่ที่สุดเลยแต่เป็นของของเดิมติดรถนะ
โอ้โห
อ่าเพราะมันผ่านอายุมาหลายปีแล้วสีมันก็จะกระดำกระด่างแล้วคันนี้
นี่ออกอารมณ์หนังเป็ด
หนังไก่
อ๋อ
อ่าอันนี้จะเป็น สีเหมือนเดิมครับยี่ห้อแรปเตอร์ที่เราทำเป็นสีระเบิด
ครับ คือคือที่อู่หนึ่งใช้ได้แต่แรปเตอร์อ่ะ
คือมันเป็นสีที่มีคุณภาพ
อ่าอ่า
และมันสามารถทำให้สีเหมือนพลาสติกเดิมได้
อืม ครับอ๋อ
อ่าตัวนี้เราเลือกใช้เป็นสีแล้วก็เราก็แต่งเป็นโทนแบบพลาสติกเดิมเลย
ครับ
อ่าเป็นสีออกเทาๆดำๆ
อืม
อ่าสีออกสไตล์เดิมอ่ะ
อืมอืม
กาบเดิมตัวนี้มันจะคนละสีกับตัวรถอยู่แล้ว
อ่าอ่าอ่า
อ่ามาไล่ดูก็ได้ครับ อ่าแล้วพวกอ่ากันชนหน้าเราก็มีการเก็บใหม่
โอ้
อ่าเก็บสีบอลใหม่แล้วก็เก็บสีดำด้านใหม่
อืม ครับ
อ่าทั้งรอบคันเลย
จริง ต้องบอกว่ารายละเอียดคันนี้พื้นฐานรถเดิม
รถสวย
มาสวย
รถสวย
นะครับเราก็เลยมีการเก็บเฉพาะสิ่งที่ไม่ได้สวย
ใช่
นะครับอย่างเช่นงานสีเนี่ย มีเก็บสีไม่กี่ชิ้นเอง
ไม่กี่ชิ้นใช่ครับ
แต่ชายล่างเนี่ยเห็นที่บอกเนี่ย อารมณ์ดูแวบแรกเนี่ยก็คือเหมือนเบิกใหม่แต่เรามีการบิ้ว
ใช่ครับ อ่า
นะครับอันนี้ก็คือเป็นข้อดี
ครับ
ของคนที่ได้รถสภาพสวย
ใช่
บางคนคิดอีกมุมหนึ่งว่าเอ้ยเราเอารถราคาถูกมาแล้วมาบิ้วเอา
อ่า
อันนี้คิดผิดนะครับ
ใช่ครับ
แต่ถ้าเอารถที่มันสภาพดีแล้วเราต่อทุนได้น้อยเนี่ยเขาเรียกว่าอันนี้มาทำต่อแบบคันนี้เลย
อ่า คือ มันก็จะทำน้อยลงแหละอ่าแล้วพื้นฐานรถก็จะดีด้วย
ใช่ อืม
อ่า
อ่ะ ก็ในเรื่องงานสี body เนี่ยถือว่าโอเคแล้ว
ใช่บอดี้ สวยหมดแล้ว
นะครับนี่ดูชายล่างก็สวยแล้ว
อ่าชายล่างบันดงบันไดเก็บใหม่หมดเลย
อ่า
ครับทำให้ดูสวยงามใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ผมมีความรู้สึกว่ารถคันนี้เสน่ห์มันจะอยู่ด้านข้างกับด้านหลัง
ใช่
ในความชอบของผมนะ
ใช่ครับใช่
อ่ะไปดูด้านหลังกันหน่อยครับ
ดูด้านหลังนิดนึงมา
อืม
ก็จะเป็น สีเหมือนกันเหมือนเดิมครับแล้วก็มีการตัดดำด้านบน
อืม อืม
อ่า ทำให้เหมือนสเปคใกล้เคียงเดิมๆเลย
เนี่ย คือถ้าถ้าได้เห็นตัวจริงชัดๆเนี่ย
ครับ
อารมณ์คือเราอยู่กับชิ้นงานที่เราเบิกใหม่
ใช่
ชิ้นงานพลาสติกที่เบิกใหม่ๆแล้วเนี่ยอันนี้คืออารมณ์เดียวกันเลย
ใช่ใกล้เคียงเลย
ได้ detail ออกมาแบบนั้นแม้กระทั่งสีดำ
ใช่ ใช่ครับ
เห็นไหมครับ
นี่
แม้กระทั่งสีดำคันนี้ก็ถือว่าออกมาสวย
มันไม่ใช่เป็นดำด้านธรรมดานะอย่างที่บอกอ่า
อืม อืมก็ได้อีก
แล้วก็ มีการเขาเรียกว่า อัปเกรดล้อยาง
ครับ
อ่า อัปเกรดล้อล้อยางขึ้นมา
นี่
ยางก็เลือกใช้เป็นแบรนด์ Falken
อ๋อ
เป็นยาง all terrain ครับอ่าทำให้ดูใช่ครับล้อแม็กเนี่ยเป็นแม็กเดิมแล้วกัน
เปลี่ยนล้อด้วย อ่าอ่า
แต่เราทำมีการบิ้วใหม่ทำสีใหม่ทั้งสี่วงเลย
ครับ อ๋ อ
ห้าวงไม่ใช่สี่วงห้าวงมียางอะไหล่ด้วย
อ่าอ่าอ่า อืมอืมอ๋อมีอ่ะ
อ่าแล้วก็ยางเปลี่ยนห้าเส้นเหมือนกัน
อือหือ
อ่าเป็น Falken ครับเป็นยางไซส์สองหนึ่งห้าครับเจ็ดสิบ สิบหก
โหอันเนี้ยเป็น guideline เลย
อันนี้ฝั่งเราจะหาได้นะ
อ่า
อ่าเป็นลายแบบ all terrain แล้ววิ่งถนนดำได้เงียบๆ
คือผมขอ guideline เลยดีกว่าสำหรับคนที่อยากแต่งในแนวทางนี้
ใช่
ในสสเปคยางแบบนี้ต้องยกสูงไหม
ครับ อ่าคันนี้เขาเรียกว่ามันเท่าเข้าเดิมใหญ่เดิมนิดเดียว
อืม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 
แทบจะไม่ต้องยกเลยเราเพราะว่าเนื่องด้วยเราไม่ต้องใส่ใหญ่มากเพราะไม่ให้กินกำลังเครื่องด้วย
อ๋อ อืมอืมอืม
แล้วก็จุดประสงค์หลักคันนี้ใช้ในการแบบเดินทางไปเที่ยว
อืม
อ่าแคมปิ้งเบาๆคันนี้อยู่เชียงใหม่ครับ
ลูกค้าอยู่ที่ไหนเนี่ย เชียงใหม่ ที่นี่บางเลนนะ
ใช่ บางเลนนี่เชียงใหม่ครับรถเชียงใหม่ฮะ
เนี่ยแหละ ถึงบอกว่าเป็นอีกหนึ่งความไว้วางใจแล้วกันเนาะ
ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็คันนี้เนี่ยเรามีการดูแลในเรื่อง <coughs> ช่วงล่างอะไรบ้างครับ
ใช่ช่วงล่างก็จะเป็นพวกระบบเบรกแล้วกันพวกสายออนเบรกเราเปลี่ยนใหม่เสื่อมสภาพ
อ่า อ่า ครับ
อ่าแล้วก็พวกระบบเบรกพวกเอ่อผ้าเบรกจานเบรกเกียร์จานใหม่
อืมอืมอืม
อ่าทำให้รถพร้อมใช้เดินทางดีกว่าแล้วก็มีการตั้งเบรกใหม่เพราะนี้เป็นเบรกดำนะ
อ๋ อ อืมอืม
ตั้งเซตเบรกใหม่แล้วคราวนี้ก็พวกยางกันฝุ่นเพลาที่มันมีขาดเราก็เก็บไป
อ๋อรายเก็บรายละเอียดพวกนี้ไปนะครับ
อ่า ใช่ ด้านนอกครบหมดแล้ว
อ่า
มาเจอด้านในดีกว่าอันนี้อาจจะเป็นจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่ง
อืม อ่ะ ไปดูกันหน่อย
มา นี่ครับ
โอ้โห
นี่ไฮไลท์ครับ
ยังไม่เสร็จเลย
นี่ยังเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
<laughs> อ๋อ
ด้านด้านในครับเบาะใหม่ๆ
อ่ะ ครับ
เบาะเดิมนะทำใหม่
อืม
มีการหุ้มเป็นสไตล์แบบเขาเรียกว่าออสซี่อีกอ่ะ
ครับครับอ๋อ
อ่าเป็นสไตล์เบาะผ้าอ่า
ผมจำได้แล้ว วันแรก
อืม
ถ้าใครเห็นรถในรุ่นนี้เนี่ย มันจะเป็นเบาะหนังแตกลายงา
อ่า
นะครับ เป็น
นึกภาพแรกๆก่อน
อ่าสไตล์แบบเบาะหนังแบบแตกลายงาทั้งหมดเลย
อ่า นั่งแบบนั่งแล้วเจ็บอ่ะ
อ่าอ่า
นั่งแล้วนั่งแล้วแบบบาดอ่ะ
อืมอืมอืมก็เลยมีการคุยกับคอนเซปต์กับลูกค้าอยากแบบนั่งสบายนุ่ม
อ่า ใช่ อ่านุ่ม
แล้วก็อยากได้เป็นเบาะผ้า
ใช่
เราก็เลยมีคอนเซปต์ครับ นี่เป็นเบาะลายขนมปัง
นี่เป็นลายขนมปังตั้งอ่ะนะ
คือ ผมมองว่าเดี๋ยวไปเปิดด้านนู้นให้ดู
เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเบาะก็จะเป็นลายขนมปังตั้งแล้วก็เป็นผ้าที่มีแซมสีทั้งสีฟ้าสีแดงสีน้ำเงิน
ใช่ ในความรู้สึกของผมนะครับ ผมมีความรู้สึกว่าถ้าเราได้นั่งในเบาะผ้านุ่มๆกับรถที่มันแบบสไตล์เนี้ยรถมันจะอุ่นๆ คือมันตรงปีตรงยุคดีกว่า
ใช่
นะครับ แล้วก็รับรองเลยครับว่านั่งดีกว่าเดิมแน่นอนปีกมันสูง
ใช่มีการเก็บฟองน้ำที่มันเสื่อมลงไป
อ่า อ่า
แล้วก็มีเสริมหนังข้างให้มันดูออกสไตล์รับกับแผงประตูด้วย
อือหือ
อ่า
เฮ้ยอยากได้อ่ะ
นะดูแผงประตูอีกหน่อยดูแผงประตูอีกหน่อย
อ่ะแผงประตูแผงประตูแผงประตู
แผงประตูแล้วก็มีการเก็บเหมือนกันครับทำสีให้เข้ากับเบาะ อ่าก็จะมีเป็นลายผ้าแซมขึ้นมานี่ครับก็จะดูแบบลงตัว
อืม
ดูแมทดีทำให้รถคันนี้น่าใช้อีกครั้งหนึ่ง
โอ้
รถสวยภายในใหม่นี่มันทำให้ดูรถแล้วแบบดูดีเลย
อืมอืมอืม
อ่าใช่ครับ
นี่แหละก็ถึงบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ที่เรา ไม่จำเป็นที่ต้องคุณจะต้องมาทำแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณจะต้องมาทำแบบชุดใหญ่ๆนะครับแค่ขับรถมาหาเราครับแล้วก็บอก
ใช่ครับ ใช่
guideline ว่าอยากได้แบบไหน
อยากได้แบบไหน
งบประมาณเท่าไหร่ควรเป็นแบบไหนดีหรือ
ใช่
แนะนำขับมาให้ดู
ใช่ ใช่ครับ
นะครับแล้วก็มาคุยกันรายละเอียดพวกนี้
บางคันเขาเรียกว่าพื้นฐานมาไม่เหมือนกันรถไม่เหมือนกันเราก็อาจจะแบบบอกคร่าวๆได้
ใช่ใช่ อืมอืม
แต่ถ้าอยากได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรยังไงก็จัดให้ได้
นะครับก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นแล้วกันนะครับสำหรับลาบโฟ
ลาฟโฟ
อ๋อลาบโฟสำหรับลาบโฟคันนี้ก็ถือว่า
อืม
จบสมบูรณ์แบบเดี๋ยวเราจะต้องดูครับว่า
ครับ
มีโปรแกรมต้องไปส่งไหม
ไปเที่ยวดีกว่า
เอาอีกแล้วเหรอ
ใช่
นี่มึงเพิ่งกลับจากพังงาไปเที่ยวอีกแล้วเหรอ
ใช่ครับเราลงใต้แล้วเดี๋ยวต้องเอาใจภาคเหนือบ้าง
อ่า
อ่า
นะครับก็
ใครภาคเหนือก็อยู่แถวนั้นอยากให้ดูรถ
อืม
หรืออยากเอ่อให้แบบไปดูรถหรือว่าอยากจะฝากรถกลับมาก็ทักมาครับ
อ่า มากมาครับเดี๋ยวเรา
มีใครมีโปรเจกต์อยู่อยากให้เราทำทักได้เลย
ส่งมาครับเราอาจจะ โพสต์ในเพจไปใกล้ๆแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณเจ้าของรถนะครับที่ไว้วางใจเดินทางมาจากเชียงใหม่
ใช่ ครับ
ให้เราดูแลคันนี้นะครับเดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวพร้อมส่งอีกทีหนึ่งอาจจะแจ้งนะครับใครอยากชมคลิปดีๆเด็ดๆฝากกดติดตามกด
ใช่ครับ
subscribe
ครับ
ฝากติดตามในช่องทางเพจนะครับ JAAF Body Shop นะครับแล้วก็เบอร์โทรติดต่อผมนะครับ
ครับ
ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง ครับ
ครับศูนย์เก้าหนึ่งเก้าหนึ่งห้าหกห้าสี่ห้า
จดไม่ทันพิมพ์มาแล้วครับสวัสดีครับ